สวัสดี
วันนี้แต่งตัวเลิศนะ
เพิ่งซื้อก่อนจะเข้าวันนี้ค่ะ
วันนี้คุณก้า
เป็นผู้กำกับของซีรีส์รักใต้บรรทัด
อ๋อเป็นไงบ้างกำกับเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
ปิดกล้องแล้ว
หรอ
อืมแล้วก็อยู่ในช่วงการตัดต่อตอนนี้ตัดได้มาสองสาม อี พี แล้ว
โอ้เลิศไม่เร่งไม่รีบค่อยๆทำ
มึงของเอาจริงๆมันเหมือนไม่เร่งแต่มันก็เร่งอะไรเงี้ย
เออ TutorYim
ใช
เออ่ทำไมเป็น TutorYim ล่ะฮะเรื่องนี้
ก็ไม่ได้เป็นคนเลือกนักแสดงเลย
อ่า
candidate อะค่ะน้องๆก็จะโดนเลือกฝั่งน้องๆส่วนก็ดูมันดีก็ส่งเข้าไปแล้วก็ไปแข่งกับผู้กำกับอีก
อืม
สองสาม คนสุดท้ายก็ตกที่เราเพราะว่าเหมือนเราน่าจะคุ้นเคยกับน้องทั้งสองคู่
อ๋อ
TutorYim มาร์คเจมก็เลยได้ทำเปิดบทอันแรกอะตื่นเต้นสุดๆอ่านไม่รู้เรื่อง
ยังไง <laughs> ใช่ไม่ใช่
จริงมันเป็นบทภาษาจีนแม่
อ๋อ ต้องแปลก่อน
ดูแล้วก็ถามกันว่ารู้สึกเป็นยังไง
เออ
แล้วนี่ก็เงยหน้าขึ้นไปพูดว่าอ่านไม่ออก
เราไม่ได้อ่านเป็นไง
อืมก็ไปแปลพอแปลกลับมาก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าวิธีการเล่ามันไม่คุ้นอะหมายถึงว่าไม่คุ้นกับบทไทยที่เราเจอมาเยอะๆปกติเราเจอบทไทยเราเป็น
ฮะ เออ อ๋อ
acting coach เราก็จะเห็นนู่นนี่นั่นใช่ไหมวิธีการเล่ามันแบบโซจีน
อ๋อ อ๋อวัฒนธรรมต่างๆ
ใช่เพราะฉะนั้น
การทำต่างๆอ๋อเหรอ
รวมถึงไปเห็นว่ามีย้อนยุค นี่ก็ถามว่าทำยังไงคะ
อ่ะเราก็ต้องตีโจทย์ของตัวเรา
เราก็ต้องตีโจทย์แต่เราต้องเริ่มถามเขาว่ายังไงสุดท้ายมันก็ต้องทำให้เหมือนที่สุด
อ๋อตีโจทย์ อ๋อ
คล้ายที่สุดก็เลยคุยกับเขาเขาบอกว่าไม่ต้องเหมือนและไม่ต้องคล้าย
อืม อ๋อ
ไปเลยไปถ่ายที่จีน
จอ
อืม
จริงเหรอ
ไปถ่ายที่จีนมาสิบวันค่ะคุณพี่
ทุ่มมาก
เขาทุ่มสิ่งที่เราก็งงเอ้ยยังไงวะพอไปถ่ายที่จีนปุ๊บก็จะมี
เออ เห็นภาพไหม
ว่าเรากำกับ
เออ
เราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมเข้าใจไหมแล้วก็บอกว่า
เราดูการแสดงไงเออ
ใช่อ่าเราดูการแสดงได้แต่เช่นเหาะเหินกลางอากาศ
รอไม่พอด้วยนะอ่า
เราจะต้องใช้อะไร
อ๋อ
จะสั่งอุปกรณ์เขายังไงในจีนเขามาถึงปุ๊บเขาก็พูดเสร็จแล้วสั่งยังไงวะ
อุปกรณ์ อ๋อ
จนคุยไปคุยมาก็จะมีผู้กำกับของจีนหนึ่งคน
อ๋อมาโคนะ
ใช่
เออ
ฝั่งเราเรียกเขาว่าปังเกอร์ก็คือพี่ปัง
อ๋อ อ๋อ
พี่ปังก็มาช่วยแล้วก็จัดการทุกอย่างบอกว่าเราก็ไปนั่งดูแต่ว่าแปลกนะกองเขาไม่เหมือนกับกองเรา
ยังไง ฮะ
เขาถ่ายเร็วทุกอย่างทำเร็วแล้วก็แอบมีเสียงดังนิดนึง
อ๋อ
ตอนแรกเราไปตกใจนะ
ภาษาเขาไง
ตกใจแบบอุ้ยเขาว่าปะเนี่ย
เออเขาด่าเราหรือเปล่า
คุณแม่เขาว่าแล้ว เขาว่าเขาบอกไม่เขาพูดปกติ
ไม่ได้
แต่บอกอ๋อโอเคต้องทำความเข้าใจก่อนอันนี้คือปกตินะแล้วก็เริ่มไปชิมลิ้มรสข้าวกองเขา
อ๋อ จอยไหม
จอยตรงที่
เออ
อันนี้กินกับอะไรคะ
เป็นของใหม่
เข้าใจไหมอันนี้กินกับอะไรเออ
เออ
ซึ่งที่ไปถ่ายมันเป็นเหิงเตี้ยนซึ่งเหิงเตี้ยนเนี่ยคือดาราจีนทุกคนจะมาถ่ายที่นั่นแบบย้อนยุคเดินเดินอยู่เราก็จะเจออุ้ยคนนี้น่าคุ้นจังเป็นดาราจีนดังๆนอนโรงแรมเดียวกันเดินปุ๊บเอ๊ะใครนะเราไปสนุกกันนั้นเพราะว่า
เออ อ๋อ เราจอยกับของแปลกใหม่
ใช่เพราะว่างานอันอื่นเราได้มอบหมายให้เขาไปแล้ว เราข้ามไปเพื่อจะไปนั่งดูเขาทำ
อืม
อืม
แล้วพอเป็น TutorKrp Mynameis เป็นคู่หลักของเขาเลยของคนนี้
ใช่เป็นคู่หลัก
เป็นไงถูกอกถูกใจเราไหม
ถูกถูกใจจริงๆก็TutorKrp Mynameis แต่เรื่องแรกเรื่องสองก็อยู่ในมือเราเป็น acting coach เขามาตลอดเรื่องนี้ก็มาเองเราก็รู้ว่าเขาจะต้องประมาณไหน
อืม อืม
แบบไหนที่เขาจะทำได้ดีที่สุดเราก็เอามาปรับให้เขาก็ดีหมายถึงว่าอันนี้ก็จะเป็น mood ใหม่ๆเราเห็น TutorKrp Mynameis ในนิ่งเฮีย
เออ
อืมก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพี่เจดก็จะเล่นแบบสนุกสนาน
อ่าใช่
พอมาเรื่องนี้ก็คือ เขาก็ผมยาวอ่ะแม่
จอมยุทธ
ผมยาวเขาเดินไปไหนมาไหนเขาจะทำ งงจะบอกอันนี้อะไรพี่ต้องทำอะไร ต้องทำเรา
เราต้องทำกลับเหรอที่จุด
ไม่ก็คือพี่อะไรพี่ก้าต้องลอยลอยยังไง ลอยไม่ได้อย่าอินเกินคุณแม่
เออ
ก็สนุกสนานเหมือนรู้จักกันดีอยู่แล้วก็อยู่ในกองก็มีความสนุกสนานกันไป
ฮะ แล้วสนุกยังไงเรื่องเนี้ย
สนุกตรงที่มันมีจีนอันนี้อันแรก
อ๋อมันของไป
หนูว่ามันสนุกตอนหนูดูหนูรู้สึกว่าแปลกใหม่
ฮะ
มีแบบตีลังกาห้อยโหนวิ่งใบไม้
อ๋อเหรอ
อืม
วิทยายุทธไปเลย
แม่เข้าใจไหมแต่ก่อนเราไปเซียวเหล่งนึ่งตอนเด็ก
เราชอบดู
เรามีความเซียวเหล่งนึ่งผมยาวเป็นผ้าอ๋อเขาทำอย่างนี้เองเซียวเหล่งนึ่งที่เขาบินเขาบินอย่างนี้
อ๋อ
แม่เข้าใจครับว่ามีเครนหนึ่งอันสูงๆมาแล้วยกน้องขึ้นไป
เออ อ๋อ
ว่าให้น้องวิ่ง สิ่งที่น้องทำก็คือ ตลกมาก
น้องคนไหนอันนี้คือใครใครร้อง
ยิ้ม
ยิ้ม
แล้วก็ตะโกนออกมาแล้วบอกกับตัวเองว่า
เออ
ฉันคือเอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่สูงกว่านี้อีกยังไม่เป็นไรเลยสักพักหนึ่งไม่เอาแล้ว กูบอกอะไรเลยสับสนในตัวเองคุณแม่
น้องบอกตัวเอง
น้องบอกตัวเอง
พอมันเป็นซีรีส์วาย
ซีรีส์วาย
เอ็น ซี เด็ดไหม
เอาจริงๆมันก็ต้องมี เอ็น ซี ทุกภาคปะ
อืมมันต้องไม่เบาไหมเรื่องเนี้ย
ทุก part ทุก อี พี ไม่ได้นะแม่ก็จะมีความหวานก้าวว่าเรื่องนี้ของเต้ยยิมอะเรียกว่าหวานร้อย
อืมโรแมนติก
อืมทะเลาะกันมีแค่นี้ ทะเลาะ โอ้หายอืมประมาณนี้
อ๋อ จุ๋มจิ๋ม
จุ๊บจิบน่ารักเอาจริงๆแค่ไปอยู่ในจีนอ่ะก็ตื่นเต้นแล้วออกกลับมาก็ซับๆหน่อย
อืม โอเค
อืม
เราจะมาเมื่อไหร่ฮะเนี่ยซีรีส์เรา
มาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้ค่ะเดือนเจ็ด
อืม
ปีนี้เดี๋ยววันนี้เขาน่าจะประกาศว่ามีที่ไหนบ้างก่อน
ตามทุกช่องทางของซีรีส์วาย่
อืม ใช
เรื่องอะไรนะฮะ
รักใต้บรรทัดนี่หนูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไง
ได้
หนูเก่งภาษาจีน
ได้ ชื่อภาษาจีน
ลีวันหมิง
ลีวันหมิงชื่อ
เขาตั้งให้
ชื่อคุณครูเหรอ
แม่ชื่อหนูเรียกยากนะเรียกกล้ากล้า
อ๋อลีวันหมิง
มันเออเขาก็เรียกอาหมิง
อ๋อเออ
ผู้ชายมากแม่อาหมิง
อ้าวเดี๋ยวเขารู้เหรอ
เขาก็บอกว่าเรานิ่มๆหมิงลี่
เราลี่ไม่เติมลี่หมิงลี่นะ
หมิง
มันก็ดูเป็นตัวเรากว่า
หมิงลี่ครูหมิงลี่ครู
หมิงลี่คู่
อ่ะครูต้องครูหมิงลี่เนาะถ้าหมิงลี่ครูไม่ได้
คู่หมิงลี่ ได้เดี๋ยวตามดูผลงานครูหมิงลี่
<laughs>
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ